สวัสดีครับ เว็บไซต์ อดิศรดอทคอม ขอสาธิตการใช้งานโปรแกรมผ่านเว็บเบราว์เซอร์ Firefox นะครับ ซึ่งปกติแล้วเราจะใช้เว็บเบราว์เซอร์ Chrome เป็นหลัก แต่ตอนนี้สามารถใช้งานผ่าน เว็บเบราว์เซอร์ Firefox ได้แล้วนะครับ เราก็เปิด Firefox ขึ้นมาแล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับ มาอยู่ที่หน้าแรก ให้ตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบ Firefox นะครับ เวอร์ชันของ Firefox ต้องเป็น สี่สิบแปดจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ ยังจะใช้งานได้นะครับ จากนั้นผมก็สแกนสินค้าขายตามปกตินะครับ ก็ มาที่ปุ่มรับเงินนะครับ แล้วก็ใส่เงินเข้าไป ถ้า Add Pop Up ไว้เรียบร้อยนะครับ หน้าจอจะขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็สามารถกด Enter ได้ครับ ได้เลยไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ ในส่วนการพิมพ์ใบเสร็จ แล้วก็ กดกลับหน้าหลักได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ใบเสร็จนะครับ ความแตกต่างระหว่างการพิมพ์ด้วยเว็บเบราว์เซอร์ Chrome กับ Firefox นะครับ
ใบ สลิปที่พิมพ์ออกมานะครับ ก็จะมี ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ใบแรกนี้นะครับ ใบแรกพิมพ์ด้วย เว็บเบราว์เซอร์ Chrome นะครับ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ อีกใบเป็นพิมพ์จาก Firefox ที่ผม สาธิตเมื่อกี้นะครับ ก็จะเห็นได้เลยนะครับว่า ตัวหนังสือ คมชัดกว่านะครับ ตัวหนังสือจะคมชัดกว่าของเว็บเบราว์เซอร์ Chrome นะครับ ขอบคุณครับ